รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศรรามขอ กราบท่านก่อนรายการเผือกร้อนตอนบ่าย
ถึงโป๊ะ
คิดถึงรำร้องพี่น้องทั้งหลายโควิดทำให้ หักแหง
จิ้งหรีดขาวประทัง ศรรามขอฝากคำส่วนเส
ลำบากลำบนต้องทน ทำอยากกลับไป ร้องรำลิเก
เร
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max
คู่นี้ที่เขาเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะคือเขาเนี่ยนะคะเล่นลิเกมาตั้งแต่อายุสี่ขวบ
สี่ขวบค่ะแล้วหนูเท่าไหร่อะ
โอ้โห
สี่ขวบเหมือนกันครับ
อุ้ยเท่ากันเล
สี่
ยใช่
อ่า
ขวบกันทั้งคู่เลยเหรอ
แสดงแล้วนะ
สี่ขวบเล่นยังไงอ่ะ
คือของหนูเนี่ยจะเป็นการเต้นแขกก่อนเต้นระบำแขก แล้วก็เล่นเป็นลูกเจ้าเป็นลูกชนบทบ้างเป็น
อืม
ลูก
คนจนคน
อืม
ชนบท
<laughs> เป็นคนจนคนรวยเงี้ยผูกจุก
อ๋อ
จำได้จับเป็นลูกตัวลูกก่อน
เป็นรุ่นลูกแล้วจะมีการร้องไหมคะตอนสี่
ใช่ ร้องด้วยนะร้องต่อเขาด้วย
โอ
ใช่ใช่
้
มันมีมีมีบทร้องด้วย
อ่ะแล้วของศรรามล่ะ
แบงก์ก็จะเป็นอ่าประมาณว่าออกไปเป็นเล่นเป็นลูกครับเป็นโอรสออกไปร้องกลอนแค่ฉากเดียวว่าเป็นใครแล้วก็ร้องเข้า
อย่างพี่เนี่ยอย่างพี่ก้องเนี่ยถ้าเกิดไปเล่นเนี่ยคุณจิ้งหรีดพี่ก้องต้องเล่นเป็นใคร
ค่ะ ค่ะ นางเอกสถานเดียวเลยค่ะ
จมูกได้เหรอ
<laughs> ไล่ได้อยู่
ไลฟ์หันหน้าหูโด่งมาก
เอาให้เป็นแท่งเลยค่ะ
หันข้างปุ๊บมองผ่านไปเลย
จิ้งหรีดไม่เอานะลูก
เป็นนางเอกได้ได้สิ
จิ้งหรีดศีลห้าถือให้แน่นไม่โกหกเนาะ
หนูหนูก็ถือติดอยู่
อย่างที่คุณก้องแนะนำว่าสอง
เออ
จ้ะ
คนนี้นะคะเป็นลิเกสองยุคยุคที่หนึ่งกับยุคที่สองนี่ห่างกันกี่ปีเล่าสิเหลามาเหลามาเราอะ
อย่าโอ้โหสิครับอย่าโอ้โห
ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
เหลามาสิเราเท่าไหร่
นิ่งไว้นิ่งไว้ครับ
ก็ปีนี้หนูจะใกล้เลขห้าแล้วอ่ะ
คุณจริงเหรอ
จ้า
เฮ้ยคุณ
สิบห้าเหรอครับ
ไม่
ดิฉัน ฉันนึกว่าคุณ
แหมรักจังเลยรักลูกจังเลย
นึกว่าคุณสามสิบกว่านะ
ไม่ใช่ก็จะแตะเลขห้าแล
จะแต่เลข้ห้าแล้วเนาะ
ว
ของแบงก์ก็อ่ายี่สิบสี่ครับ
แบงค์เพิ่งจะยี่สิบสี่ ห่างกันตั้งยี่สิบกว่าปีเอาเอาตรงนี้ต้องบอกว่ากลอนลิเกของสองยุคนี่มันต่าง
อืม ค่ะ
อืม
กันยังไง
ไม่ต่างนะคะการร้องกลอนลิเกไม่ต่างกันแต่รูปแบบมากกว่าจะต่างกันเหมือนว่ารุ่นนี้เขาจะมีอะไรหลากหลายขึ้นเยอะทำนองใหม่ๆจะเกิดขึ้นเยอะลิเกไม่มีไม่มีการเรียนจบนะมันจะต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ
ทำนองใหม่ยังไงไหนลองอยากอยากจะให้ร้องเปรียบเทียบ
เออเอออยากฟัง
ก็คือเหมือนยุคสมัยใหม่เนี่ยจะมีคำว่าจุงเบยหรืออะไรเข้ามาครับอย่างจะมีวรรคหนึ่งว่ามันทั้ง
จ้ะ อ่า อารมณ์อย่างนั้นน่ะ
ช่างถูกใจจุงเบยอะไรประมาณนี้ครับใช่
อ๋อ
อยากรู้จริงๆว่าสมัยนี้นะคนดูมันลดจำนวนลงบ้างไหมครับ
เออ
ของแบงค์ไม่ไม่ลดนะครับ คือแบงค์รู้สึกว่าเหมือนสมัยนี้ครับโซเชียลมันเข้าถึงเหมือน
อืม อืม
ลิเกเข้าถึงโซเชียลวัยรุ่นก็จะเล่นพวกโซเชียลมีเดียเยอะครับทั้ง
อื
Facebook Instagram นะครับพอวัยรุ่นเห็นปุ๊บวัยรุ่นก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยลิเกมันไม่ได้ล้าสมัยแล้ว
ม อ
เพราะว่ามันเข้ามาอยู่ใน
ืม
Facebook ได้แล้ว มันเข้ามาอยู่ใน Instagram ได้แล้วแปลว่าตรงนี้ก็คือเป็นข้อดี
อืม
เก่ง
ที่ทำให้ลิเกวัยรุ่นมาสนใจมากขึ้นนะครับ
อืม
อยากรู้เรื่องนี้อย่างนั้นตอนสมัยก่อนวิธีการหรือว่าขั้นตอนในการไหว้ครูมีอะไรยังไงบ้างคะ
คล้ายๆกันเนาะ
ครับคล้ายกันเหมือนกันหมดครับ
ยังยังยังดำเนินมาเหมือนเดิมนะพูดถึงอ่ะ
ถูกสอนมาว่ายังไงบ้างอะ
อืม
ก็ก็คือว่าก็ต้องมีการไหว้พ่อแก่เหมือนว่าเหมือนโหมโรงอย่างเงี้ยโหมโรงก็ต้องแบบเหมือนกันการไหว้ก็เหมือนกันแต่มันจะมีหนึ่งปีเราต้องไหว้ครูหนึ่ง
อืม
หนึ่งวันครับ
ครั้ง
อ๋อ
ก็ต้อง
ก็เรียกว่า
จัดพิธีใหญ่
ทำใหญ่นะแต่เหมือนทำทำเหมือนกันมาหมดเนาะ
ทำใหญ่ครับ
อ
ใช่ครับ
เหมือนเป็นืเป็นอะไรที่เราทำเหมือนกัน
ม
แต่เพียง
อืม
ไหว้ครูอ่ะ
แค่ว่าแต่ละคณะก็คือจะจัดเป็นพิธีบูชาครูประจำปี
เออ จ้ะ อืม
คณะลิเกเป็นแตกต่างกันไปแต่
แตกต่างกันไป
พี่ถามไปสิแล้วอย่างเวลาที่แบบเคยเจอเรื่องเกี่ยวอะไรแปลกๆอาถรรพ์ในโรงในโรงลิเกไหม
ของโรงของเราเนี่ยห้ามเดินใส่ใส่รองเท้าเดินผ่านพ่อแก่ห้าม
แต่รองเท้าเดินผ่าน โอ
ห้ามเอามีดมา
อืม
้
ตีกันห้ามเอารองเท้าตีกันห้ามมากเลยอันนี้ไม่ได้เลย
เลี้ยงด้วยครับ ห้ามนั่งกอดเข่า
อืม
อ่าใช่ถูกห้าม
เพราะอะไรอะลูก
มันเหมือนแบบเหมือนเป็นคนอมทุกข์อะแล้วมันจะมีความทุกข์เข้ามาเราจะ
ทนทุกข์ อ่าประมาณนั้น
กอดเข่าเจ้าจุก
ใช่นั่นแหละค่ะห้ามเลยในโรงลิเกอะห้ามจืริง
อ
แต่เป็นความ
ม
แล้วมีมี
เชื่อนะครับ
มีมีถือไหมความเชื่อถือไหมเออมงกุฎอย่างเงี้ยพี่ก้องมองอยู่แล้วอยากใส่ไปเที่ยวหยิบมาใส่อย่างเงี้ยเขาถือไหมฮะ
เอออย่าไปสวมเออ
ได้แต่ห้ามข้ามถือ
ได้ได้
อ๋อเหรอ
มาก ทุกอย่างที่เป็นของแต่งตัวทั้งหมด
คือเป็นครู
เครื่องแต่งหน้ามงกุฎหรือว่าชุดห้ามเด็ดขาดแต่จริงๆถ้าใครจะเอาไปใส่ได้นะไม่
อืม
ใช่ได้
เป็นไร
ห้ามนอนพลาดอะไรห้ามอย่างนี้มีไหม
ของเรามีนะเวลาลิเกแสดงอ่ะห้ามนอนทับเครื่องเหมือนแต่งตัวอย่างเงี้ยแต่งแล้ว
อืมอืมอืม
ใส่มงกุฎแล้วทุกอย่างใส่แล้วห้ามนอนอันนี้จะอาภัพใช่ไม่นอนพักตาก็ไม่ได้ค่ะ
ห้ามหลับ
นั่งหลับได้ไหมฮะ
ถือไม่ค่ะนี่ไม่เอานี่ไม่เอาเลยถือว่าอาภัพพ่อแก่อันนี้อันนี้ส่วนตัวของพี่ฤทธิ์นะของนฤทธิ์นะ
แล้วก็ ครับแล้วก็เวลานอนห้ามหันเท้าไปทางพ่อแก่
ใช่ แต่ตอนนี้ คอแข็งมากเลยค่ะ
อะไรฮะ พี่ก็ไม่กล้าทักนึกว่า
เอามง
ไม่
น้องหญิง
ไม่ไม่ได้ยิงนะคะแต่มงกุฎนั้น
งั้นให้เอามงกุฎออกก่อน
เชิญมงกุฎลงก่อนได้ไหมฮะ
ขออนุญาตนะ
ค่ะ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 อ่ะเอามงกุฎออกก่อน
ได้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 
เอามงกุฎ
แบงค์
นะคะ
เอานะ
ช่วย หลีดพี่สวยอะ
ไม่ใช่
สวยไหมอะชอบจังเลยมงลงอะถามนิดนึงเขาบอกว่าชุดแพงเนี่ยสนนราคาเอาตัวเล็กๆก่อนชุดละประมาณเท่าไหร่ฮะ
หลักหมื่นเนาะ
หลักหมื่นครับหมื่น
เฮ้ย
จริงจริงหมื่น
ใช่
ทหารเลวของเราอะ
มีหลักหมื่นอะ
เหรอ
ถ้าถ้าใส่เพชรนะต้องใส่เพชรนะเพชรบางคริสตัลบางเขาต้องมีกันแหละ
ชุดชุด ชุด ชุดนางสนองชุด
ก็ก็ก็
ชุดผู้ติดตามเนี่ยนะ
ก็มีเป็นหมื่นนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เป็นหมื่นคุณท็อป
ก็คุณดูดีเวลาใส่นี่ฉันมั่นใจเลยอะมงกุฎอะมงกุฎนี่ตกอันเท่าไหร่ฮะ
หลักหมื่นกว่าสองหมื่น
อ
โอ้โ
สองหืมื่นอันนี้
ม
ห
สอง หมื่น
คริสตัลมารวมอยู่เป็นมงกุฎแต่ที่เวลาไปกระจายอยู่ในชุดนี่มันจำนวนเยอะกว่านี้มาก
ใช่จะเม็ดใหญ่ด้วย
ชุดเป็นแสนไหมฮะ
ผู้ชายเกือบถึงเนาะ
มีมีบางตัวครับใช่ครับ แต่ว่าไม่ทุกตัวนะครับ นานๆทีจะมีสักชุดสองชุดที่เป็นคริสตัลทั้งตัวเลยครับใช่
ทั้งตัว
ไม่อย่างนี้ท่ารำเนี่ยนะลิเกคนละยุคกันท่ารำเขาเป็นสากลไหมฮะเป็นการสื่อภาษาที่เข้าใจกันไหม
อืม
คล้า
อะไรอย่างพี่มั่วได้ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ยๆอะยังไงล่ะ ตัวเราไปไหนจ๊ะจะไปไหน
<laughs> อันนี้ร้อนเลย
เรามองอะไรคะมองมอง
มอง
อ่ะ
มอง
ร้อนร้อน
เมื่อกี้ให้เจีย
ร้อนร้อนร้อน
อันนี้รู้เหรอ
ใช่ใช่
ไม่แต่เขาต้องมีท่าของเขาเนาะ
เขาจะมีท่าแบบร้องไห้
ก็กี่ใครโอดไงฮะแบบตุ้มตุ้มต้องทิ้งมือตุ้มแล้วก็วาดลงมากว่าจะกว่าจะร้องไห้ได้นะแล้วก็วาดมาที่หน้า
อะ อ๋อ
อุ้ยทำไมของฉัน
ตึงตึงตึง
แล้วอย่างนี้
นี่
ตึงตึง
พากินสันหรือ
แล้วก็อย่าง
ตึงตึง
เปล่าเนี่ย
อะไรเงี้ย
ตึงตึงเนี่ยเหรอ
มันต้องทิ้ง
ทำไมมันไม่ขึ้น
ตุ้มก่อน
ตุ้มนี่เหรอ
ตุ้ม
อ่าใช่แล้วก็แบบเหมือนกวาดมามันแล้วมันแล้วแต่นะมันก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่สมัยเนี้ยรวบรัดโอดเลยจ้าอย่าง
ตุ้ม ตุ้ม แล้วก็แล้วก็มาเต็ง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 
ใช่ครับ
นี้เลยจ้า
แต่แต่ถ้าเป็น
ไม่ไม่ทิ้งมือ
น้อง
เจ้าก็อาจจะต้องรำนิดนึงครับ
ต้องอะไรเงี้ย
เป็นเหมือนก็เป็นเจ้าคือเป็นแบบว่าราชินีในเรื่อง
อ่
ใช่
หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
าราชโอรสอะไรเงี้ย
แบงค์
ครับ
เขาบอกว่าท่ารำนี่มันเหมือนกับการออกกำลังด้วยเหมือนกันป่ะ
ใช่
แล้วโกรธแล้วโกรธ
เออมันมีหมด
อ่ะจิ้งหรีดขาวโกรธ
อย่างเงี้ยได้ตวัดมือเงี้ยอะไรเงี้ยได้เนาะ
ครับ
แบงค์
ผู้ชายก็แบบ
เช่นเขาทำอย่างเงี้ยนี่คือคุณทำอะไรปั่น
เอออะไร
ไม่แบบ
แบบโมโหอะ
เมื่อกี้แบงก์ก็ปั่นความโกรธเขาปั่น
ได้หลายอย่าง
แบบอืม
อยู่
อื
อืม
ม
อ๋อโมโห
อ่า
ใช่ครับแบบนี้ก็
อีปิยะทำสิที่ตีหัวตัวเองอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ใช่นะไม่มีเหรอในลิเกไม่มี
อันนี้คือท่าครับแต่ถ้าทีก็คือทีไม่ได้รำ
ค่ะ อ่า
มันติดมันในชีวิตประจำวันบ้างไหม
เมื่อก่อนเป็น
เอาไม่ไปสั่งไปสั่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาครับไม่เอา
แบงค์แบงค์โกรธแล้วนะ
คืออย่าให้ติดผ้าเลยครับ
อยากรู้เป็นนางเอกลิเกพระเอกลิเกมีแฟนได้ไหม
ส่วนตัวหนูเนาะสมัยหนูเนี่ยมีได้แต่ไม่บอก
แบงค์รู้สึกว่าสมัยนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับ
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแล้วค่ะ
สามารถเปิดตัวได้ว่ามีแฟนถ้ามี
ใช่ ใช่ใช่
อืมอืม
เพราะว่า แฟนคลับที่มารักเราชื่นชอบเราเขาก็ต้องรักและก็ชื่นชอบคนที่เรารักด้วยคืออย่างแรกเลยนะครับเราต้องภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเราก่อน
ค่ะ ใช
อื่ม
เพราะว่าลิเกน่ะคือวัฒนธรรมของไทยเราครับเป็นของไทยโดยแท้เลย
อืม อืม
และก็บอกได้เลยครับว่าไม่แพ้ชาติใดในโลก
จริง
อืม
ในเรื่องของความสวยงามการร้องการรำทุกอย่างมีเสน่ห์มากๆ
อืม
ใช่
แม้แต่การแต่งกายแต่งตัวลิเกครับก็ทุกคนต้องหาแรงบันดาลใจครับไม่คุณไม่จำเป็นจะต้องมาแสดงลิเกเหมือนแบงก์ก็ได้
อืม
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องแสดงเก่งเพราะว่าทุกคนฝึกฝนกันได้
อืม
ค่ะ
ไม่มีอะไรยากถ้าหากว่าเราตั้งใจและอยากจะฝึกฝนนะครับลิเกเป็นอาชีพที่สุจริต
ถูก
ไม่ใช่เรื่อง
อืม
ต้อง
น่าอายครับถ้าคุณชื่นช่อบคุณติดตามคุณเสพลิเกไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย
ใช
อืม
เราแค่ภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเรา
อืม อ
อืมน่ารั
เท่านั้น
ืม
ก
เองครับแล้วก็ขอเพียงแค่อนุรักษ์ไม่ดูถูกเห็นค่าในลิเกแค่นี้ลิเกก็จะไม่หายไปจากไทย
นี
แล้วก็ขอให้เข้าไปในเพจลิเกเป็นเพราะเดี๋ยวนี้ลิเกยุคใหม่จะมี
่
ใช่ครับมีไลฟ์มีการไลฟ์ด้วยนะครับมีแสดง
เพจมีเฟซบุ๊ก มีละเออเออไปติดตาม
อ้าว
ออนไลน์ครับ
ได้ที่ไหนคะ
ใช่เออของหนูที่ไหนลูก
ของแบงก์ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ แบงค์สอนเลยครับ
พี่หลีดอะมีเพจมีอะไรไหมจ๊ะ
จ้า ก็ติดต่อมาดู ไอ จี เฟซบุ๊ก ได้หมด
ได้
ได้หมด
เลยเพราะ
เลยนะ
เลย
ว่าตอนนี้มีคณะเป็นของตัวเองแต่เป็นคณะเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะมาเป็นแขกอยู่กับ
ค่ะ
ยินดีครับ
น้าหรีดของเราน้องศรรามน้ำเพชรค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
อีนางนี่มันเขย่าเก้าอี้จนฉันมงกุฎหลุดเลยอ่ะ
ขอบคุณศรรามน้ำเพชรนะยังอยู่ดูพี่ถ่ายต่อนะไม่รีบกลับไปไหนนะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากครับ
แต่ช่วงหน้าล่ะคุณก้อง
ช่วงหน้าสิจ๊ะดูปลายจวักของคุณจิ้งหรีดค่ะ
นี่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 
จิ้งหรีดขาวนะคะไม่ใช่คุณจิ้งหรีดอีกคนนะคะ
ปัจจวัก
ต้องบอกอย่างนี้ว่าที่ย้ายมาเข้าครัวจิ้งหรีดขาวเนี่ยตอน
โอ้
ค่ะ
แรกๆเนี่ยนะคะทำบราวนี่เขาบอกทำเล่น
ทำเล่นๆ
เออ
ๆเอาปรากฏยอดสั่งซื้อเข้ามานี่รัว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 
เธอรู้ไหมอะไรคืออะไรนี่เป็นของมงคล
ตะแน ว ใช่
ไฟรายซักผ้าปรับผ้านุ่มออร์แกนิก
จิ้งหรีดขาวชวนมาทำราวนี
จึงจึง
้ ว่า ตรงนี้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 อ่า
อ่า
เป็นไงคะ
เมื่อไหร่จะทำแล้วเนี่ย
อ่ะทำแล้วค่ะทำแล้วค่ะ
ไม่ไม่อยากเชื่อเพราะปกติอย่างจิ้งหรีดขาวได้จะทำส้มตำปลาร้า
โอ้ ลิเกอินเตอร์นี่นะคะต้องบอกอย่างนี้ว่าที่ย้าย้มาเข้าครัวเปิดเตากันเนี่ยเพราะว่าจิ้งหรีดขาวเนี่ยตอน
โอ
ค่ะ
แรกๆเนี่ยนะคะทำบราวนี่เขาบอกทำเล่น
ทำเล่นๆ
เออ
ๆเอาปรากฏว่าไม่ใช่แค่ยอดวิวค่ะยอดสั่งซื้อเข้ามานี่รัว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 
ปังปุริเย่เลย
อ๋อนี่คุณทำขายได้เหรอ
ทำขาย
โอ้ my god
My God ไม่ใช่ลิเกจะทำส้มตำได้อย่างเดียวนะ
โอ้ ดีใจนี่ เออ
ทำบราวนี่เป็นด้วย
ไหนไหนขอดูหน่อยขอดูกล่องหน่อยขอดูกล่องหน่อย
ตัวนี้เลยจ้า
อ๋อนี่คือของคุณเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละร้อยกว่าบาทเองร้อยสามสิบเก้าเท่านั้นเองค่ะถ้าเป็นชิ้นนี่ชิ้นละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
นี่คุณดูเจ อาร์ จิ้งหรีด
ใช่ค่ะ
นี่ไงบราวนี่ homemade โอ้โห
ใช่ถูกต้องเลย
คุณทำเป็นจริงหรือเปล่า
ทำได้จริงๆแล้วนะสูตรเนี่ยหลานเอามาแล้วเรามาปรับไงเราไม่ชอบหวานบอกใส่หวานน้อยๆแต่เข้มข้น
ค่ะ อืม
ส่วนผสมอะไรบ้าง
ก็มีน้ำตาลมีไข่นะคะมีเนยเค็มผงฟูและผงอเนกประสงค์แล้วก็มีนี่ค่ะผงช็อกโกแลต
เออ ช็อกโกแลต อ่าด้านนี้อันนี้อะไร
ใช่ วานิลาค่ะ
กลิ่นวานิลา
อ่า
กลิ่น
แล้ววิธีการทำล่ะคะคุณจิ้งหรีด
แต่จริงๆทำง่ายๆเลยจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะใส่น้ำตาลนี่แหละใส่ไปเลยง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะนี่นะคะน้ำตาล
นี่บอกน้ำตาลน้อยเลยเหรอคุณหรีด
ถ้ามันน้ำจะขมนะทำเยอะนะ
อันนี้มันทำได้เจ็ดร้อยชิ้นนะเนี่ย
ทำเยอะนะ
เออ
เจ็บเลย คือมันต้องหวานไม่หวานมันขม
อ๋อ
พอเราใส่เต็มเหนียวใส่ใส่ผงด้วยไง
เออเออใส่ไข่
อ่ะ แล้วก็ใส่ไข่ไปเลยอย่างนี้นะจ๊ะนี่ค่ะ
ไข่ไก่ไข่เป็ด
ไก่
ใส่ไข่ไก่ค่ะไข่ไก่ใช่แล้วก็ใส่เนยเค็มไปเลยนะคะ
สามฟอง เนยเค็ม
ขนาดเท่าไหร่ฮะเนยเค็ม
ร้อยสามสิบห้ากรัมเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
แล้วเวลาตีนะเรามีวิธีว่าอย่าไปอย่าไปตีแรงค่อยๆค่อยๆก่อน
เพราะอะไรถึงอย่าตีแรงเหตุผล
เพราะว่าเดี๋ยวมันมีฟองอากาศอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่สวยขนมเราจะ เอาตีนี่ค่ะไม่ได้ตีหนูค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
พี่ช่วยตีไหมพี่อยากตีไข่
ได้เลยแต่อย่าแรงมากนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วก็ใส่แป้งอเนกประสงค์นะใส่
อ๋อ
ลองให้กล้องล่อนดูไหม
อ่ะพี่จ๋ามามาร้อนนะจ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวลองว่าจริง
ร้อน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 แต่มือเหรอคะ
นิดนิด
หนูต้องบอกเลยตอนแรกอะหนูทำกินกันแล้วหนูก็แกล้งโพสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สักพักนึงนะมีคนมาทำขายไหมเราก็เอ้ยเล่นๆไหม
อ๋อ
สักสิบกล่องยี่สิบกล่อง
ปรากฏว่า
วันนั้นมีร้อยกล่อง
โอ้โห
โอ้โห
เขารอบรอบแรกร้อยกล่อง
ปังปุริเย่
เดี๋ยวฉันต้องลองโพสต์บ้างละ
นะคะอย่างนี้นะคะ
โอ้โห
อ่าประมาณนี้ก็ยังได้แล้วได้แล้วแล้วเราก็เทอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
โอ้ย
โอ
ง่ายๆจ้ะอย่างนี้เลย้จ้ะอย่างนี้เลยจ้า
นี่นี่
ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะพี่ก้องขาถ้าเราทำไม่ดีนะมันจะเป็นฟองอากาศมันจะไม่สวยไง
อ๋อ อ๋อ
มันต้องนิดนึงอย่างนี้นะแล้ววันนั้นนะต้องแบบ ให้เข้าไปที่ตามมุม
อบอบอบกี่นาที
อบ อบประมาณร้อยหกสิบห้า สามสิบนาที
อ๋อ
เอาโอเคประมาณนี้นะค
โอ้
อ๋อ
ะ
นี่แต่คุณก็อดไม่ได้นะคือบราวนี่เนี่ยอย่างคุณคุณก้องบอกเซอร์ไพรส์แต่เขาเคยทำแก่นมะขาม
เธอรู้ไหมอะไรคืออะไรนี่เป็นของมงคล
ตะแน ว ใช่ต้องบอกรุ่นแรกๆเป็นเนื้อไม้เลยแต่ตัวนี้ไม่ใช่เนื้อไม้นะอันนี้เป็นผง
อืม อืม อ๋อ เดี๋ยวฉันถามคุณก่อนนะแก่นมะขามเนี่ยมันดียังไง
จ้ะจ้ะ จ้ะ จริงๆแล้วแก่นมะขามอยู่คู่คนไทยมานาน
คือใช้เพื่ออะไร
แม่ค้าแม่ขายชอบเอาใส่กระป๋องตัง
อืม
ชื่อหนึ่งกับคนจะเกรงขาม
อ๋อ
สองค้าขายดี
อ
สามืโชคลาภจะมี
ม
อ๋อ
โชคลาภสี่สุขภาพต้นมะขามที่เราเห็นทั่วไปส่วนใหญ่มีโพรงแต่ส่วนใหญ่มีมีมีแก่นเขาเรียกมีแก่นเห็นเขียงไม่เกี่ยวจะเป็นไม้แบบนี้เขียงตันๆน่ะ
อืม
ค่ะอ่าอ่าอ่า
นั่นแหละเป็นลักษณะคือแก่น
อันนั้นคือแก่น
แก่น
หนึ่งในล้านมันจะมีสักหนึ่งต้นที่มีแก่น
อ๋อ
อายุร้อยกว่าปีและถูกฟ้าฟาดคือฟ้าผ่า
โอ้โห
ตายยืนต้นด้วยพี่เนี่ยนี่คุณเป็นอย่างนี้
แล้วแล้วคุณหาต้นนั้นเจอ
มันอยู่ในไร่ของหนู
โอ้โหแล้ว
อ้า ว
ตอนแรกหนูไม่รู้
แก่นหนึ่งทำได้เยอะไหมอ่ะ
ก็ต้นหนึ่งอะเยอะสิคะ
เหรอเอาเอามากลึงเหรอ
แต่ ต้อง ใช่กึ่งเป็นเม็ดแบบเนี้ยกึ่งเป็นเม็ดแบบนี้นะเป็นกลมๆแต่หนูบอกอะไรให้นะมันเหลือน้อยเพราะว่าพี่ชายที่เป็นเจ้าของจริงๆเขาไม่รู้เขาไปเผาถ่านครึ่งต้นพี่
ว้ายตายแล้ว
เสียดายไหมนะของดีของพวกนี้นะไม่ต้องไปปลุกเสกไม่ต้องไปทำอะไรเลยมันดีอยู่ใน
ไม่เป็นไรล่ะ
อื
ตัวมีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ม
ถ้าใจเราอยากได้ใจเรานับถือนะ
อืม
ได้แน่นอน
เออ
ต้องมีคาถาบทสวดไหม
ไม่ต้องค่ะอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ไม่มีอ่ะ
เขาก็เขาเก่งเรื่องมูเตลูพี่เขยคนนี้เขาก็เหมือนเอาเข้าบ้านอธิษฐานจิตจุดธูปเลยเขาจะท่องอะไรไม่รู้เขาบอกเลยถ้ามีจริงแก่นมะขามมีจริง ให้ขายที่ได้เพราะที่ผืนเนี้ย สิบปีแล้วบอกยังไงก็ขายไม่ได้คือมันแพงมาติดถนนก็ไม่ได้ เขาบอกถ้ามีจริงนะขอให้ขายได้เขาก็อัญเชิญเข้าบ้านเป็นท่อนๆน่ะเจ็ดวันขายได้สิบสองล้าน
โอ
โอ้โห
้
ตอนนี้มันมีที่มาที่ไปเขาก็ทำให้น้อง
อ๋อ
ให้น้องใช้ให้เมีย แบบเมียขายของไง
อืม
แล้วตั้งแต่เกี่ยวไหมที่เคยเคยได้ข่าวว่าคุณน่ะถูกลอตเตอรี่สามปีซ้อนทุกงวด
ไม่ใช่สามปีแล้วสามปีมาแล้ว
อ๋ออ๋อ
คือบอกเลยว่า
ถูกทุกงวดเลยใช่ไหมฮะ
แต่ที่หนูใส่ไม่ใช่รุ่นนี้นะตอนแรกอ่ะหนูใส่เป็นเนื้อแก่นมะขามจริงๆพอใส่มาวันแรกหัวรัฐบาลเขาประกาศ
อืม
ค่ะ
หนูนี่ก็โดดดีใจมากเพราะหนูถูกรัฐบาล
อ๋อ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกสลากสลากกินแบ่งรัฐบาลหนูไม่เคยถูกเลยพี่เกิดมา
เออ
อืม
แล้วหนูถูก
อืม
แล้วทุกวันนี้ผ่านมาสามปีกว่าๆ
ค่ะ
หนูถูกตลอด
โอ
เหรอ
เลย
้
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ยกแผง
ล่าสุดพี่ล่าสุดหนูถูกอ่ะเกือบหกหมื่นกว่าลอตเตอรี่
โอ้โ
พี่
อ่ะ
ห
ถามไปนะแล้วรุ่นแรกที่หนูใส่หายไปไหนแล้วล่ะ
ไปไหนแล้วขายเขาหมด
รุ่นนั้นน่ะหนูใส่หนูใส่ไม่ใช่รุ่นนั้นหนูบอกเลยพี่พี่จ๋าหนูบอกเลยนะว่าอยู่ๆหนูก็ฝันเห็นผู้หญิงเดินจากต้นไม้ต้นที่หนู
โอเค
อืม
บอกอะแก่นมะขามอะเป็นต้นนะในฝันนะว่าเดินออกมาแล้วก็ยิ้มให้หนูหนูก็
จ้ะ
อืม
แสดงว่าเป็นผู้หญิงหนูก็เลยเรียกแม่แก่นแม่แก่นวันดีคืนดีเด็กแต่งตัวเจ๊ให้เช่าหน่อยได้ไหมทำไมเจ๊ถูกแบบถูกลอตเตอรี่
อ๋อ อ๋อ
อืม
ตลอดเลยอะให้หนูเชอะไรหนูบอกไม่ไม่ไม่ขอเช่าขอเช่าหนูก็เลยทำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ใส่เขาก็เหมือนลองของอะ
อืม อืม
ใส่แล้วถูกลอตเตอรี่เหมือนกัน
โอ
อืม
ตอนนี้ปากต่อปากปากต่อปากแต่บอกเลยว่ามันหมดไปแล้วนะเนื้อไม้อะ
้
โอ
มันห้มดไปแล้วพี่พี่พี่เคยที่หนูบอกเล่าให้ฟังอะตอนนี้มันเป็นผงตอนแรกมันไม่ทำแล้วนะ
อืม
จ้ะ
หนูสร้างพระได้เท่าตึกสองชั้นไปหนึ่
อืม
โอ้โหสาธุ
งองค์แล้ว จ้ะมีคนโทรมาขอซื้อผงแก่นมะขามหนูคุณนุ้ยสุจิราบอกอยากขายนะพี่เอาไปไปปั้นไปอะไรยังไงแล้วก็เลยเออเฮ้ยเออก็ถูกเนาะไม่ขาย
ก็เลยผสมกับดินเลย
ไม่ไม่ใช่ค่ะเรซิน
อืม
แล้วก็ทำเป็นรูปทรงแบบสวยๆ
อ๋อ
เออสวยสวย
ถ้าเกิดผู้ชายไม่ใส่เพชรก็ได้ใช่ไหมคะเนี่ยพี่ใช่ไหมว่าหนูใส่ครั้งแรกหนูถูกลอตเตอรี่แสนกว่าบาท
อ๋อ อ๋อแล้วมีเหลือไหมอย่างเงี้ย
มีเดี๋ยวหนูจะเอาไม้จะแท้ให้พี่แต่มันมี
เท่าไหร่
นี่
แมมเม็ดเดียวเอาปะ
เม็ดเดียวก็ได้เอาเม็ดเดียวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหมล่ะพี่ไปทำเองนะ
เออ
อ่ะสัญญาจับมือ
ไปจับไปจับไปจับกลัวโควิด
อะ
เอาได้ไหม
ได้ได้
ได้เดี๋ยวหนูให้พี่
เม็ดเดียวอุสาธุสาธุเออ
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
ขอบคุณมากค่ะ
เออ
หนูจะบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ของหนูเป็นพี่ของพี่เขยกับพี่สาวแต่หนูว่าเก็บไว้บ้าง
เออเออ เออ
ให้พี่นะ
เก็บไว้ขอบคุณ
ให้พี่นะ
ทำไมนะโอ้ขอบคุณสาธุ
ถ้าเวลาเอามาเนี่ยพี่จะใส่กับกระเป๋าสตางค์ก็ได้หรืออะไรก็ได้พกพยายาต่ำพกสูงสูง
นี่เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ตรงนี้เลยอ่าอ๋อ
ถ้าเป็นเทพประจำต้นไม้ บอกเขาเลยว่าชื่ออะไร
ค่ะ
ชื่อกล้องปิยะ
เกิดวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ยี่สิบห้าตุลา
นั่นแหละ
ตายวันไหนบอก
บอกเฮ้ย
ยัง never die
บราวนี่เขาหอมมากระหว่างรออบบราวนี่เดี๋ยวเราไป
เออเออ เออ
จ้ะ
ข้างนอกไหมเพราะเวลาต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะ
ครึ่งชั่วโมง
อ่ะงั้นเราไปนั่งข้างนอกไปคุยกันต่อ
บอกนะบราวนี่อร่อยมาก
แปรงสีฟันไบเซนเตอร์ เพราะช่วงนี้เห็นไหมบอกว่าทุกคนก็ต้องแบบทำอะไรทิปทิป
ค่ะ อ่า
งงไม่งงกันเหรองง
ไม่งงไม่งงรู้แล้ว
งงนี่เขาบอกเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวทิปกัน
ใช่ค่ะ
คุณจิ้งหรีดชอบไปเที่ยวทะเล
ใช่ถูกต้องเลย
เขาไปจริงนี่
เขาชอบไปเที่ยวทะเลไงตอนนี้ไม่ค่อยไปไปใช่ไหม
ไปเที่ยวทิพย์แล้วตอนนี้เที่ยวทิพย์
อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนหน้านี้ไปนะไป
เออ
ไม่
บ่อย
เวลาไปจริงอะใส่ชุดว่ายน้ำไหม
ใส่บ้าง
โอ
แล้วเวลาเที่ยวทิพย์เราใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ไหนไหน
เที่ยวทิพย์เหรอแก้เลยค่ะอยู่บ้าน
เออ
เออ
คุณบอกว่าเขาชอบเที่ยวทะเล
อยากเห็นชุดว่ายน้ำจังเลย
ไออยากชุดว่ายน้ำไม่ห่วงเท่าว่าผิวคุณนะไม่เหมือนไม่เคยโดนแดดหน้าออกแดดไหมถามจริง
ออกสิจ้า
เมื่อกี้ตอนแรกที่เราคุยกันนะคุณนะเล่นลิเกตั้งแต่สี่ขวบจนบัดนี้มันประมาณสี่สิบกว่าปี
ค่ะ แตะเลขห้าแล้วตอนนี้อย่างที่บอก
เพราะฉะนั้นสี่สิบห้าปีที่ต้องแต่งหน้ามาตั้งแต่เด็ก
และลิเกต้องแต่งหน้าหนามากเพราะใช้คนไกลๆมองเห็นไง
หนามาก โอ้
ไม่พอมาเป็นนักร้องก็ยังแต่งหน้าอยู่แล้วเจอแสงทั้งคืนเลยนะ
โอ้
แล้วทำไมเธอ
ล่าสุดยังไม่พอหนูทำไร่องุ่นหนูเจอแสงแดดเต็มๆทำไมจะไม่มีพี่มีค่ะก่อนหน้านี้พังมากพี่จ๋านอนน้อยแต่งหน้าเยอะด้วยอายุมันแตะเลขห้าแล้วริ้วรอยมามันมาเป็นเส้นสองเส้นสามเส้นอะตีนกาใต้ตาร่องแก้มร่องน้ำหมากมันมาหมดความหมองคล้ำมากระ
ไม่มีปัญหาเลยเลย
ฝ้าแดดมาเลยแต่เชื่อไหมว่าหน้าหนูกลับมาดีเพราะอะไรหนูเจอตัวหนึ่งค่ะตัวนี้เลยค่ะไมนัททเวนตี้ครีมรกแกะลบเลือนริ้วรอยตัวนี้จ้า
โอ้
เปิดฝาปั๊บลองดม ไม่มีกลิ่นและอีกอย่างนะคะเนื้อครีมของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นมากเห็นไหมนะคะมีมีทองคำอยู่ข้างในด้วย
ค่ะ
อืม
เวลาหนูทานะมันจะฟืบลงไปเลยมันมีความเข้มข้น
อืม
แล้วพอทามันมีความชุ่มชื้นแล้วซึมลงเร็วมากเพราะว่าสารสกัดเขานะคะทำมาจากรกแกะ
อุ๊ยมีทอง
และทองคำผิวหนูเนี่ยพอใช้ได้สักระยะหนึ่งมันแลดูเรียบเนียนริ้วรอยที่มันเคยมีเนี่ย
อืม
หน้าผากตีนการ่องแก้มร่องน้ำหมากของหนูเนี่ยมันแลดูจางและไอ้หน้าที่มันเป็นแบบเหมือนฝ้ากระแดดอะไรเงี้ยที่หนูเป็นมาเนี่ยจะมีความใสกระจ่างขึ้น
แล้วอย่างนี้นะทั้งรกแกะทั้งทองคำ
ค่ะ
ไม่แพงเหรอคะคุณขา
ไม่แพงหนูบอกเลยของดีไม่จำเป็นต้องแพงใครที่มีปัญหาเหมือนจิ้งหรีดขาวเรื่องริ้วรอยตีนกาใต้ตาร่องแก้มจุดด่างดำฝ้าแดดเนี่ยแนะนำจากใจเลยโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรทันห้าสิบสายแรกซื้อหนึ่งกระปุกอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แถมไปอีกสองกระปุกค่ะยังไม่พอค่ะจิ้งหรีดขาวมาเองยังไม่ได้แถมแค่นี้
อืม
หนูแถมกระเป๋าสวยๆอีกหนึ่งใบจ้าซื้อหนึ่งแถมสองแถมอีกเป็นสี่ชิ้นด้วยกันถ้าราคาปกติราคา
อืม
เก้าพั พันเก้าร้อยหกสิบ บาท แต่วันนี้เหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
โอ
แต่ต้องโทรมาตอนนี้นะคะ
้
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดนะคะ minus twenty นะคะหนูบอกเลยวันนี้หนูใจดีมากหนูส่งฟรี
โห
และหนูก็เก็บเงินปลายทางให้ด้วยจ้า
โอ้ย
แต่หนูมีเจ้อยู่คนหนึ่งพี่เอชุติมา
อ๋อ
หน้าพังมากริ้วรอยโอ้โหมาตีนกาใต้ตาล่างเก็บมาหมดตอนนี้ค่ะหลังใช้เขาแลดูแบบดูด
อืม อืมอืม
หน้าเขาเด็ก
ีแลดูแบบว่าริ้วรอยอ่ะมันแลดูตื้นขึ้น
อืมอืม
หน้าใสกระจ่างขึ้นแล้วก็คุณแอนสี่เหลี่ยมอันนี้หัวใจเลยชอบเป็นแฟนคลับเขา
อื ม
เขาสวยตลอดการใช้ตัวนี้เหมือนกัน
อ๋อ
คุณนิโคก็ใช้เขาบอกสายรันเร็วมากเลยอ่ะห้าสิบสายจะหมดแล้วไม่เป็นไรถ้าหมดไม่เป็นไรหนูมาเองหนูใช้สิทธิ์ของหนูที่หนูมีอยู่
อืม อืม
อุ้ยดู
อืม
อ่าให้อีกห้าสิบเป็นร้อยสาย
ดี
โอ้
โอ้
ถ้าคุณโทรทันนะคะซื้อหนึ่งแถมสองแถมหนึ่งทั้งหมดสี่ชิ้นราคาเพียง
ย
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ไลน์ แอดนะคะ minus twenty ซื้อหนึ่งแถมสองแถมหนึ่ง
minus twenty
สี่ชิ้นราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ไลน์ แอดนะคะ minus twenty ส่งฟรีและหนูก็เก็บเงินปลายทางให้ด้วย
minus twenty
เอาวันนี้ขอบคุณนะคะคุณจิ้งหรีดขาวค่ะ
อ้าว ขอบคุณมากเลยคะ
ขอบคุณนะค่ะ
พบกันใหม่นะคะกับรายการเผือกร้อนตอนบ่ายทุกวันเสาร์สี่โมงเย็นทางช่องสามกดสามสิบสามวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เผือกร้อนตอนบ่าย